สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนนะครับ สวัสดี คุณครู สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นนักเรียนชั้นม .หนึ่ง นะครับ เป็นนักเรียนชั้นม .หนึ่ง ที่เรียนด้วยหนังสือ New World นะครับ จะได้จะมีข้อสงสัยว่าคลิปหายไปไหนนะครับ คลิปหายไปไหน ดูได้แต่ Unit หนึ่งกับ Unit สองนะครับ ความจริงคลิปไม่ได้หายไปไหนนะครับ คลิปเกี่ยวกับการสอน ภาษาอังกฤษโดยผมครูสุวัฒน์นะครับสำหรับนักเรียนที่เรียนด้วยหนังสือ New World หนึ่งสำหรับนักเรียนชั้นม .หนึ่ง นะครับ ไม่ได้หายไปไหนนะครับ แต่ว่าถูกเก็บเก็บเอาไว้ใน ใน Member นะครับ Member ตรง Member นะครับ วิธีการที่ นักเรียนที่จะเข้าไปใช้ได้นะครับ ก็คือนักเรียนกดปุ่มจอยตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับถ้านักเรียนเจอปุ่มจอยตรงไหนนักเรียนก็กดกันแล้วกันนะครับ แล้วเสร็จแล้วนักเรียนก็ ทำตามที่ ทำตามที่ระบบเขานำไปนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสมาชิกที่มีอยู่แล้วนะครับ กดปุ่มจอยตรงนี้ก็ได้นะครับ ได้ได้ทุกที่นะครับ ได้ทุกที่แล้วก็สมัครเป็นสมาชิกของ ช่องผมนะครับ แล้วต่อไปข้างในก็จะเห็นได้อย่าง สะดวกนะครับ ได้อย่างสะดวกเลยนะครับ ไม่ ไม่มีอะไรปิดกั้นแน่นอนนะครับ ไม่ไม่ได้เฉพาะการสอน New World หนังสือ New World ในระดับชั้นม .หนึ่ง เท่านั้นนะความจริงความจริงมีทุกระดับนะครับ แล้วเสร็จแล้วก็ยังมีหนังหนังสือ Workbook ด้วยนะครับ Workbook ด้วย ซึ่งสามารถที่จะทำให้ นักเรียนเรียนได้อย่างมีความสุขเลยทีเดียวนะครับ สะดวกสบายขึ้นนะครับ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยนะครับ ในราคาที่ไม่แพงนะครับ อย่าลืมกดปุ่มจอยและเข้าไปอยู่ข้างในนะครับ ถ้าเกิดนักเรียน กด สมัครแล้วนะครับ เวลานักเรียนเข้า YouTube นะครับ นักเรียนก็ใช้วิธีหาด้วยวิธีนี้นะครับ ตรงตรงช่องนี้นะครับ เข้า YouTube ปกตินะครับ แล้วเสร็จแล้วก็ หาคำว่า New World หนึ่ง Unit หนึ่ง อย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่า แค่ New World หนึ่ง Unit หนึ่ง แค่นี้ นักเรียนก็จะ ได้ของคุณครูทุกท่านที่เขาทำเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น New World หนึ่ง Unit หนึ่ง แล้วตามด้วยชื่อช่องผมนะครับ ชื่อช่องคือช่องแบบนี้นะครับ Suwat Jampian อย่างนี้นะครับ ยกตัวอย่างยกตัวอย่างนะครับ New World หนึ่ง Unit หนึ่ง นะครับ ดูที่ว่าจะเป็นอย่างไรนะ ชื่อช่องด้วยนะครับ ชื่อช่องหมายถึงชื่อชื่อ ผมครูสุวัฒน์นะครับ พิมพ์ตามนี้เลยนะครับนะครับ New World หนึ่ง Unit หนึ่ง นะครับ แล้วก็ Suwat Jampian นะครับ S U W A T วรรคนะครับ J A M P I A N นะครับ แล้วก็กดปุ่มค้นหานะครับ กดปุ่มค้นหาค้นหาก็จะเจอนะครับ อันนี้จะเป็น playlist นะครับ ไม่ใช่นะครับ อันนี้จะเป็นใช่แน่นอนนะครับ ลองดูนะครับ ลองเข้าไปดูนะครับ อันที่สองนี้จะใช่นะครับ นี่ชื่อช่องนะครับ ชื่อช่องเป็นชื่อผมนะครับ กดกดเข้าไปนะครับ ส่วน Miss อันนี้เป็น Single Woman นะครับ นะครับ กดเข้าไปนะครับ กดเข้าไปก็จะเจอคลิปอันนี้นะครับ คลิปอันนี้ นักเรียนก็สามารถที่จะเรียนได้อย่างปกอย่างสะดวกสบายเลยนะครับ โดยผมเป็นคนสอนให้ก่อนนะครับ เอาไว้ทวนเอาไว้ทำอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็นี่ครับ ปุ่มจอยอยู่นี่ครับ ปุ่มจอยอยู่นี่ นักเรียนสามารถที่จะกดเพื่อสมัครสมาชิกช่องนะครับ สมัครสมาชิกช่องนะครับ ซึ่งนักเรียนก็จะได้ใช้ครบหนังสือทั้งเล่มเลยนะครับ ครบหนังสือทั้งเล่มเลย ถ้าเกิดว่านักเรียนไม่ไม่กดปุ่มจอยตรงนี้นะครับ นักเรียนก็จะหาหา unit สอง สาม สี่ไปไปเรื่อยๆไม่เจอนะครับ จะเห็นเฉพาะ unit หนึ่งเท่านั้นนะครับนะครับ แล้วก็ความสะดวกอีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมทำไว้ที่ New World หนึ่ง Unit หนึ่ง กับ Unit สอง นะครับทำไว้แค่สอง Unit นะครับ ที่ทำอะไรไว้ทำเป็นสารบัญทำเป็นสารบัญการค้นหาไว้นะครับ ดูตรงนี้นะครับ ดูข้างล่างตรงนี้นะข้างล่างตัวนี้เป็นรายละเอียดของวิดีโอถูกไหมครับ ลองกดตรงนี้ต่อนะครับนะครับ รายละเอียดของวิดีโอที่ค้นหาด้วย New World หนึ่ง Unit หนึ่ง Suwat Jampian เนี่ยนะครับ ที่นักเรียนสามารถดูคลิปสอนผมได้เนี่ย ถ้ากดเข้าไปรายละเอียดวิดีโอนะครับ สังเกตดู สังเกตดูตรงนี้นะครับ <coughs> จะมีเพิ่มเติมคือ New World หนึ่ง รวมลิ้งค์นะครับ อย่าลืมสนับสนุนช่องครูสุวัฒน์โดยสมัครเป็นสมาชิกนะครับ กด Subscribe แล้วกดปุ่มจอยหรือกดปุ่มแจ้งก็ได้นะครับ มีปัญหาเข้าดูไม่ได้ ก็คือคนที่ไม่ไม่ได้กดปุ่มจอยเพื่อสมัครสมาชิกนะครับถ้าทำถ้ายังไม่ได้กดก็จะเข้าดู unit สอง สาม สี่ ห้าจนจนหมดไม่ได้ดูได้แต่ unit อันนี้ unit เดียวนะครับ อาจจะเข้าสมัครสมาชิกโดยการกดตรงนี้นะครับ กดปุ่มจอยตรงนี้ก็คือให้ให้ให้ค่าเท่ากับปุ่มจอยตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นปุ่มจอยเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นปุ่มจอยนักเรียนจะใช้ตรงไหนก็ได้นะครับ และเสร็จแล้วก็ รายละเอียดคลิปข้างล่างเนี่ยจะเป็นคลิปของหนังสือ New World 1 ทั้งหมดเลยนะครับ New World 1 ทั้งหมดเลย ทั้ง Unit หนึ่ง ถึง Unit สิบสอง แล้วก็รีวิว หนึ่ง ถึงรีวิว สี่ เลยนะครับ ก็คือมีครบนั่นแหละนะครับ แล้วที่ไม่ได้เขียนบอกไว้คือข้างในยังจะมี workbook ด้วยนะครับ ถ้าเกิดนักเรียนเข้าไปดูข้างใน เข้าไปดูข้างในนะครับ เมื่อเป็นสมาชิกแล้วนักเรียนจะสามารถจะเข้าไปดูข้างในได้จะเป็น workbook ด้วยนะครับ ที่มีการอธิบายแล้วทำเป็นตัวทำเป็นตัวอย่างอธิบายไว้นะครับ วันนี้นักเรียนชั้นม .หนึ่ง ก็รู้แหล่งที่มาที่ใช้ในการเรียนแล้วว่าทำอย่างไรเราจะเรียนได้อย่างสะดวกสบายนะครับ อย่าลืมกดปุ่มจอยนะครับ แล้วก็ทำตามนะครับทำตามที่มันระบบมันนำไปนะครับ นักเรียนสามารถที่จะมาใช้ลิงก์ตรงนี้เพื่อนำไปสู่ unit ต่างๆ ได้อย่างสะดวกเลยทีเดียวนะครับ กดปุ่มจอยอย่าลืมนะครับ กด sub กด subscribe ให้ด้วยนะครับ บอกบอกเพื่อนด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่ามีปัญหาในการเรียนนะครับ แต่สารบัญแบบนี้ครูทำไว้สองครูทำวางไว้ให้สอง unit นะครับ ก็คือ unit หนึ่ง กับ unit สองนะครับ unit หนึ่งกับ unit สอง นะครับ แต่ว่าจะให้เห็นเป็นสาธารณะใน unit หนึ่งเท่านั้นนะครับสองถึงสิบสอง สองถึงสิบสอง นี่ต้องมาเข้าผ่านลิงก์ตรงนี้เอานะครับ เข้าผ่านลิงก์ตรงนี้หลังจากที่เป็นสมาชิกโดยการกดปุ่มจอยแล้วก็สมัครสมาชิกให้เรียบร้อยก่อนนะครับ คิดว่านักเรียนคงได้รับประโยชน์จากการทำ YouTube ชุดนี้นะครับ ไม่มากก็น้อยเลยทีเดียวนะครับ นะครับ โอเคนะครับ มีปัญหาอะไรใส่ไว้ที่คอมเมนต์นะครับ จะเข้ามาช่วยแก้ปัญหาให้นะครับ ขอบคุณนักเรียนทุกคนนะครับที่เข้ามาใช้ ช่องของครูสุวัฒน์นะครับ ขอให้เรียนภาษาอังกฤษเก่งๆนะครับ บอกผู้ปกครอง ให้ให้เข้าใจด้วยว่า มีการทำคลิปโดยผมครูสุวัฒน์นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ อย่าอย่าลืมกดปุ่ม Join ปุ่ม Subscribe ปุ่มกดปุ่ม Thanks นะครับ